ในตอนที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจว่าเซลล์ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต มีเซลล์ทั้งที่อยู่ในช่วงที่มีกิจกรรมการแบ่งเซลล์ ซึ่งจะเกิดสลับกับช่วงที่เซลล์ไม่มีกิจกรรมการแบ่งเซลล์ ซึ่งเราเรียกวงจรที่เซลล์มีกิจกรรมสลับกันระหว่างการแบ่งเซลล์กับการที่เซลล์มีกิจกรรมอื่นนี้ว่า วัฏจักรเซลล์ หรือ cell cycle และทราบว่าการแบ่งเซลล์จะมีการแบ่งทั้งที่นิวเคลียสและที่ไซโทพลาซึม การแบ่งนิวเคลียสเกิดขึ้นได้2วิธี ซึ่งในแต่ละวิธีเกิดขึ้นกับเซลล์ต่างประเภทกัน และให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน การแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis จะเกิดขึ้นกับเซลล์ร่างกายเพื่อให้เกิดการเติบโต พร้อมทั้งเกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่เสื่อมสภาพและตายลง ในตอนนี้เราจะมาศึกษาว่าการแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis นั้น จะมีกระบวนการใดเกิดขึ้นบ้าง นับตั้งแต่ช่วงอินเทอร์เฟส รวมถึงช่วงที่มีการแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis ที่ทำให้เกิดนิวเคลียสใหม่2นิวเคลียสที่เหมือนกัน และเหมือนกับนิวเคลียสเดิมด้วย การแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis นั้นจะแบ่งออกเป็น4ระยะย่อยด้วยกัน ตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่สามารถสังเกตได้ดังนี้ 1. ระยะโปรเฟส 2. ระยะเมทาเฟส 3. ระยะแอนาเฟส 4. ระยะเทโลเฟส ซึ่งเมื่อการแบ่งนิวเคลียสเกิดขึ้นต่อเนื่องมาจนครบ4ระยะแล้ว จึงเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมต่อไป ดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis เราสังเกตเห็นว่าก่อนที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งจะแบ่งเซลล์ เซลล์จะต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อม เซลล์ที่อยู่ในช่วง G2 ของ Interphase ก่อนเข้าสู่ Division Phase นั้น เราจะสังเกตเห็นนิวเคลียส ภายในนิวเคลียส เราจะพบนิวคลีโอลัส นิวคลีโอลัสเป็นแหล่งสร้างไรโบโซมอล RNA โดยมี DNA ที่มียีนสำหรับไรโบโซมอล RNA เป็นแม่พิมพ์ หรือเทมเพลต ในนิวเคลียสเรายังสามารถสังเกตเห็นเส้นใยโครมาติน เส้นใยโครมาตินที่พบในนิวเคลียส คือโครโมโซมที่อยู่ในสภาพที่คลายตัว เราจะสังเกตเห็นนิวเคลียสได้ เนื่องจากมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสที่หุ้มเส้นใยโครมาตินเอาไว้ ส่วนภายในไซโทพลาซึมจะพบเซนโทรโซมและไมโครทูบูล เซนโทรโซมเป็นแหล่งควบคุมการจัดเรียงตัวของไมโครทูบูล ซึ่งภายในเซนโทรโซมของเซลล์สัตว์จะพบเซนทริโอล ส่วนเซนโทรโซมของพืชนั้นเราจะไม่พบเซนทริโอลอยู่ภายใน ในระยะโปรเฟสนี้เป็นระยะที่ใช้เวลานานมากกว่าระยะอื่น อาจแบ่งระยะย่อยออกเป็นโปรเฟสช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงท้าย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เห็นเซลล์แตกต่างจากเซลล์ในช่วง G2 ของช่วงอินเทอร์เฟสได้แก่ โครโมโซม เราจะสังเกตเห็นโครโมโซมได้ชัดเจนขึ้น คือโครโมโซมจะหนาและสั้นขึ้นตามลำดับ ซึ่งแต่ละโครโมโซมจะประกอบด้วยสองขาที่ยึดติดกันที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์ โดยที่ขาแต่ละข้างของโครโมโซมแต่ละแท่งจะมีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน เรียกขาแต่ละข้างของโครโมโซมนี้ว่า sister chromatids เซนโทรโซมจะเคลื่อนที่แยกจากกันไปยังขั้วเซลล์คนละด้าน ซึ่งเราจะสังเกตเห็นเส้นใยสปินเดิลจากเซนโทรโซมมายังโครโมโซม และเส้นใยแอสเทอร์จากเซนโทรโซมไปยังเยื่อหุ้มเซลล์ ในระยะนี้เราไม่สามารถสังเกตเห็นนิวคลีโอลัสได้ และต่อมาเยื่อหุ้มนิวเคลียสจะสลายตัว สำหรับกระบวนการที่ทำให้เห็นโครโมโซมหนาขึ้นและสั้นขึ้นนั้น เกิดขึ้นโดยการพันทบกันของเส้นใยโครมาตินเดิมหลายๆรอบ ซึ่งกระบวนการนี้เราเรียกว่าโครโมโซมคอนเดนเซชัน จากการสังเกตเราจะเห็นว่า 1 โครโมโซมประกอบด้วย 2 sister chromatids ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากกระบวนการ semi-conservative replication ของ DNA ที่เกิดขึ้นในระยะ S ของช่วงอินเทอร์เฟส ซึ่งทำให้ได้ DNA 2 โมเลกุลที่ยึดติดกันอยู่ และเมื่อเกิดโครโมโซมคอนเดนเซชันในระยะโปรเฟส จึงทำให้ได้ sister chromatids มีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน นอกจากนี้เรายังสังเกตเห็นเส้นใยสปินเดิลและแอสเทอร์ที่เกิดจากการจัดระเบียบของไมโครทูบูลซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของเซนโทรโซม ในโปรเฟสช่วงท้ายจะพบกลุ่มโปรตีนที่เรียกว่าไคนิโทคอร์เกาะที่ด้านข้างของเซนโทรเมียร์ทั้งสองด้าน และไคนิโทคอร์ช่วยให้เส้นใยสปินเดิลสามารถมาจับที่เซนโทรเมียร์ได้ ลักษณะของเซลล์ที่สังเกตได้ในช่วงโปรเฟสช่วงท้าย หรืออาจเรียกว่าช่วงก่อนเมทาเฟสได้แก่ โครโมโซมเกิดคอนเดนเซชันมากที่สุด โครโมโซมแต่ละแท่งประกอบด้วย2ซิสเตอร์โครมาติดส์ที่ยึดติดกันที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์ ด้านข้างทั้งสองข้างของเซนโทรเมียร์มีกลุ่มโปรตีนไคนิโทคอร์มาเกาะ และมีเส้นใยสปินเดิลเชื่อมจากเซนโทรโซมไปยังไคนิโทคอร์ เยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายตัวจนเกือบหมด เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระยะเมทาเฟส จะเห็นว่าโครโมโซมที่ประกอบด้วย2ซิสเตอร์โครมาติดส์ทุกๆแท่ง จะมาเรียงกันที่แนวเมทาเฟสเพลทโดยอาศัยการทำงานของเส้นใยสปินเดิลซึ่งเห็นว่าเซนโทรเมียร์ของทุกๆโครโมโซมเรียงที่เมทาเฟสเพลทส่วนขาของซิสเตอร์โครมาติดส์จะยื่นออกจากแนวเมทาเฟสเพลทโดยทั่วไปแล้วเมทาเฟสเพลทจะอยู่ที่แนวกึ่งกลางเซลล์หรือที่เรียกว่า Equatorial Plane ของเซลล์ แต่ก็สามารถพบเมทาเฟสเพลทอยู่ค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งของเซลล์ก็ได้ หากเมทาเฟสเพลทมีการจัดเรียงตัวแบบนี้ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแบ่งเซลล์แล้ว จะได้เซลล์ที่มีขนาดแตกต่างกัน ในระยะแอนาเฟส เซนโทรเมียร์ที่ยึดซิสเตอร์โครมาติดส์ไว้ จะแยกออกจากกัน จึงทำให้ซิสเตอร์โครมาติดส์แยกและเคลื่อนห่างจากกัน ไปยังขั้วเซลล์คนละด้าน กลไกที่ทำให้เซนโทรเมียร์และซิสเตอร์โครมาติดส์เคลื่อนแยกจากกัน เกิดขึ้นเนื่องจากเส้นใยสปินเดิลสั้นลงอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากการทำงานของกลุ่มโปรตีนที่ไคนิโทคอร์ด้วยการดึงโปรตีนทูบูลิน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของไมโครทูบูลที่เป็นองค์ประกอบของเส้นใยสปินเดิลออกมาทีละโมเลกุล กระบวนการดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับการที่เราดึงลูกปัดออกจากสร้อยเส้นยาว แล้วทำให้สร้อยเส้นนั้นสั้นลงตามลำดับนั่นเอง เมื่อซิสเตอร์โครมาติดส์ที่ถูกแยกจากกัน โครมาติดส์แต่ละแท่งจะเคลื่อนไปยังขั้วคนละด้านของเซลล์ โครมาติดส์แท่งเดี่ยวที่ขั้วของเซลล์ทั้งสองด้าน จะทำหน้าที่เป็นโครโมโซมของเซลล์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงในระยะเทโลเฟส เปรียบเสมือนการย้อนทางของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระยะโปรเฟสได้แก่ เมื่อโครมาติดแต่ละแท่งที่แยกมาจากซิสเตอร์โครมาติดในระยะแอนาเฟสเคลื่อนไปถึงขั้วคนละด้านของเซลล์ จะเกิดการคลายตัวของโครโมโซม หรือเกิดกระบวนการโครโมโซมดีคอนเดนเซชัน เยื่อหุ้มนิวเคลียสเริ่มปรากฏขึ้น และล้อมรอบโครโมโซมอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับนิวคลีโอลัสที่เริ่มปรากฏชัดขึ้น เราไม่สามารถสังเกตเห็นเส้นใยสปินเดิลได้ ภายหลังจบกระบวนการเทโลเฟส ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis แล้ว เราจะได้นิวเคลียส 2 นิวเคลียสที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกันทุกประการ ส่งผลให้ปริมาณ DNA ในแต่ละนิวเคลียสจะเท่ากับปริมาณ DNA ในเซลล์ตั้งต้นที่อยู่ในระยะ G1 โดยทั่วไปการแบ่งไซโทพลาซึมมักเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายหลังจากการแบ่งนิวเคลียส ซึ่งแนวที่จะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมจะเป็นแนวเดียวกับตำแหน่งที่เคยเป็นเมทาเฟสเพลทไม่ว่าแนวเมทาเฟสเพลทจะอยู่กึ่งกลางเซลล์หรือไม่ก็ตาม เมื่อเป็นเช่นนี้ เซลล์ทราบได้อย่างไรว่าต้องเกิดการแบ่งไซโทพลาซึม และจะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมขึ้นที่แนวที่เคยเป็นเมทาเฟสเพลทได้อย่างไร การส่งสัญญาณภายในเซลล์จะเกิดโดยการจัดเรียงตัวของไมโครทูบูลอีกชุดหนึ่ง ได้แก่เส้นใยแอสเทอร์ ซึ่งเส้นใยแอสเทอร์จะแผ่ออกจากเซนโทรโซม ไปยังเยื่อหุ้มเซลล์ และพบว่าที่แนวเมทาเฟสเพลทจะมีเส้นใยแอสเทอร์ไปชนเยื่อหุ้มเซลล์มากที่สุด นับเป็นการส่งสัญญาณสำหรับตำแหน่งที่จะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมในเซลล์พืชและสัตว์ ใช้วิธีการส่งสัญญาณแบบเดียวกัน แม้ว่าวิธีการส่งสัญญาณสำหรับตำแหน่งที่จะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมในเซลล์พืชและสัตว์จะใช้กลไกแบบเดียวกันก็ตาม แต่เนื่องจากโครงสร้างของเซลล์พืชและสัตว์แตกต่างกัน จึงทำให้วิธีการแบ่งไซโทพลาซึมมีความแตกต่างกัน ในเซลล์สัตว์ เมื่อมีการส่งสัญญาณบอกตำแหน่งที่จะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึม ซึ่งสัญญาณดังกล่าวทำให้ไมโครฟิลาเมนต์ซึ่งประกอบด้วยโมเลกุลของแอคตินและไมโอซินที่พบมีการจัดเรียงตัวอยู่ใกล้กับเยื่อหุ้มเซลล์ ให้มีการจัดเรียงตัวกันใหม่ เป็นวงรอบแนวเมทาเฟสเพลทเรียกว่า contractile ring ซึ่งจะเกิดการเคลื่อนผ่านกันของโปรตีนแอคตินและไมโอซิน ที่เป็นองค์ประกอบที่อยู่ภายใน contractile ring ในลักษณะเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในเซลล์กล้ามเนื้อทำให้ contractile ring เล็กแคบลงตามลำดับ เนื่องจากไมโครฟิลาเมนต์มีส่วนที่ยึดติดกับเยื่อหุ้มเซลล์ ดังนั้นเมื่อ contractile ring เล็กและแคบลง จะดึงเยื่อหุ้มเซลล์ตามมาด้วย ทำให้สังเกตเห็นเยื่อหุ้มเซลล์ตรงแนว metaphase plate มีการคอดเข้าหากัน เรียกลักษณะภายนอกที่เห็นเยื่อหุ้มเซลล์คอดตัวนี้ว่า ร่อง cleavage หรือ cleavage furrow ซึ่งเยื่อหุ้มเซลล์ที่คอดเข้าหากัน จนในที่สุดการแบ่งไซโทพลาซึมสำเร็จลง ได้เซลล์2เซลล์แยกจากกัน เป็นอันจบกระบวนการแบ่งเซลล์ในเซลล์สัตว์ สำหรับเซลล์พืช นอกจากเยื่อหุ้มเซลล์แล้ว ยังมีผนังเซลล์ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ให้ความแข็งแรงแก่เซลล์พืช ดังนั้นเซลล์พืชจึงไม่อาจเกิดการคอดของเยื่อหุ้มเซลล์ได้เช่นในเซลล์สัตว์ ถ้าเช่นนั้น เซลล์พืชจะสร้างเยื่อหุ้มเซลล์และผนังเซลล์ใหม่ได้อย่างไร จากวิธีการส่งสัญญาณสำหรับตำแหน่งที่จะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึม วิธีการเดียวกันกับในเซลล์สัตว์นั้น เซลล์พืชจะเลือกใช้ออร์แกเนลในการแบ่งไซโทพลาซึม ซึ่งต่างจากเซลล์สัตว์ โดยเซลล์พืชใช้ Golgi vesicle ซึ่งเป็นถุงเล็กๆ ที่มีเยื่อหุ้มที่หลุดมาจาก Golgi apparatus ภายใน Golgi vesicle จะบรรจุส่วนประกอบของผนังเซลล์ ซึ่งได้แก่เซลลูโลสและโมเลกุลอื่นๆ เมื่อ Golgi vesicle หลายพันถุงมารวมตัวที่แนว metaphase plate หลังจากนั้น เยื่อหุ้มถุงจะแตกออก พร้อมทั้งปล่อยเซลลูโลสและโมเลกุลอื่นๆ ออกมาตรงกลาง เกิดเป็น cell plate หรือผนังเซลล์ ส่วนเยื่อหุ้มถุงเหล่านี้จะมาเชื่อมต่อกันเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ใหม่ทั้งสองด้าน ที่แนว metaphase plate ในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว การแบ่งเซลล์ที่มีการแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis ทำให้ได้จำนวนตัวเพิ่มมากขึ้น โดยที่ทุกตัวจะมีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน และเมื่อเกิดการแบ่งตัวต่อเนื่องกันหลายรอบ จะได้กลุ่มหรือประชากรของเซลล์ที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน หรือที่เรียกว่าเป็นโคลนเดียวกัน สำหรับสิ่งมีชีวิตโปรคาริโอตจะมีการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวน ได้กลุ่มเซลล์ที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมเหมือนกัน หรือเป็นโคลนเดียวกัน ด้วยวิธีที่มีความซับซ้อนน้อยกว่าการแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis เซลล์โปรคาริโอตไม่มีนิวเคลียส หากมีแต่เพียงโมเลกุลของ DNA ยึดเกาะกับเยื่อหุ้มเซลล์ และมีไซโทพลาซึมซึ่งไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม แต่กระบวนการแบ่งเซลล์ที่เกิดขึ้น มีความคล้ายคลึงกับในเซลล์ยูคาริโอต ได้แก่มีการจำลอง DNA แบบ Semi-Conservative Replication เช่นเดียวกัน แต่โครโมโซมของโปรคาริโอตไม่มีโปรตีนฮิสโตนมาอยู่ร่วมด้วย ทำให้มีโครโมโซมของโปรคาริโอตเป็น DNA เปลือย และโมเลกุลของ DNA มีลักษณะต่อกันเป็นวง หรือที่เรียกว่า Circular DNA เมื่อการจำลอง DNA เสร็จสิ้นลง DNA ทั้งสองโมเลกุลจะเริ่มเคลื่อนตัวแยกออกจากกัน เกิดกระบวนการแบ่งไซโทพลาซึมด้วยการคอดของเยื่อหุ้มเซลล์และผนังเซลล์ การแบ่งนิวเคลียสแบบ Mitosis แบ่งเป็นระยะย่อย4ระยะด้วยกัน ได้แก่โปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส ในระยะโปรเฟสนี้ กิจกรรมภายในเซลล์ที่สำคัญ ได้แก่การเกิดโครโมโซมคอนเดนเซชันทำให้สังเกตเห็นโครโมโซมได้ชัดเจนขึ้น โดยโครโมโซมหนึ่งแท่งจะประกอบด้วย2 sister chromatids ยึดติดกันที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์ ทั้งสอง sister chromatids จะมีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกันทุกประการ สามารถสังเกตเห็น spindle fiber และ aster fiber โดยการควบคุมการจัดระเบียบของไมโครทูบูลจากเซนโทรโซม ในช่วงท้ายของโปรเฟส กลุ่มโปรตีนไคนีโทคอร์เกาะสองข้างของเซนโทรเมียร์ ซึ่งจะช่วยทำให้ spindle fiber สามารถยึดกับเซนโทรเมียร์ของโครโมโซมได้ ในระยะเมทาเฟสทุกๆเซนโทรเมียร์ของโครโมโซมแต่ละแท่ง มาเรียงตัวที่แนวเมทาเฟสเพลทโดยอาศัยการทำงานของ spindle fiber ส่วนระยะแอนาเฟส เซนโทรเมียร์แยกจากกัน ส่งผลให้ sister chromatids เคลื่อนแยกห่างจากกัน โดยอาศัยการทำงานของไคนีโทคอร์ที่ทำให้ spindle fiber สั้นลง sister chromatids แต่ละข้างจะเป็นโครโมโซมของเซลล์ใหม่ และระยะเทโลเฟส กิจกรรมภายในเซลล์เกิดกลับทางกับระยะโปรเฟส ได้แก่โครโมโซมคลายตัว เยื่อหุ้มนิวเคลียสที่เคยสลายตัวไปในช่วงโปรเฟสจะปรากฏกลับมาอีกครั้ง และล้อมโครโมโซมเอาไว้ สุดท้ายของเทโลเฟสได้เซลล์ที่ประกอบด้วย2นิวเคลียสที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมที่เหมือนกัน และมีการแบ่งไซโทพลาซึมเพื่อให้ได้เซลล์ใหม่2เซลล์ต่อไปคำที่ควรทราบเกี่ยวกับ Mitosis ได้แก่ โปรเฟส เมทาเฟส แอนาเฟส เทโลเฟส โครโมโซมคอนเดนเซชัน sister chromatids เซนโทรเมียร์ เซนโทรโซม spindle fiber และ aster fiber ไคนีโทคอร์ เมทาเฟสเพลท contractile ring cleavage furrow cell plate